สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับรายการ Fatty Cooking ตึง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 วันนี้เราจะกินอะไรดีอ่ะอืมแต่ว่าวันก่อนอะเราแบบเราอยากกินขนมมากเลยอะทุกคน ขนมหวานล้อมรอบ เราอยากกินไปหมดเลย แต่เราหาซื้อไม่ได้อะอยากกินนู่นอยากกินนี่แต่แบบ ไม่ใช่หาซื้อไม่ได้นะ เราอยากกินแต่เราเครียดอะเพราะว่ามันมีแคลอรี่เยอะใช่ไหมเฮ้ยเพื่อนๆ ทุกคนไม่ต้องเครียดกัน เดี๋ยววันนี้ เรามีเมนูพิสดารอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> วันนี้เรามีเมนูขนมหวานอ่ะขนมหวานอีกแล้วอะไม่ต้องเบื่อนะทุกคน แต่เราจะมาทำขนมหวานสุดคลีนนะคะทุกคน เป็นเมนูชื่อว่า Tiramisu Tiramisu แต่เพื่อนๆกลัวใช่ไหมว่ามันจะมีแคลอรี่เยอะ เพราะว่ามันมีทั้งวิปครีม มีทั้งคาเฟอีนอะไรอย่างเงี้ย เออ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 ไม่ต้องกังวลไปนะฮะ เราจะไปทำกัน ทุกคนจะได้รู้ว่ามันไม่ยาก แล้วก็ไม่อ้วนด้วย Let's go go สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นข้าวโอ๊ตหนึ่งถ้วยตวง เราไม่มีถ้วยตวงเหมือนที่เขาพูด เราก็เลยหาถ้วยสองใบที่มันเท่ากันนะ แล้วก็นมไขมันต่ำหนึ่งถ้วยตวง เอสเปรสโซ่ช็อตหนึ่งช็อต ก็มีน้ำผึ้งสารให้ความหวานนะคะ แล้วก็มีนี่เพิ่มกลิ่นเข้าไปกลิ่นวานิลาจะได้หอมๆ แล้วก็นี่มีเม็ดเจีย คนไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะคะทุกคน เม็ดเจียเราจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จะมีโยเกิร์ต โยเกิร์ตไขมันต่ำแล้วก็ผงโกโก้ ส่วนนี้คือเราจะใช้ทีหลังนะคะ เก็บไปก่อน อุบอุบไว้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกัน อย่างแรกนี่เราจะใส่ข้าวโอ๊ตไปก่อน แล้วก็นม นมไขมันต่ำ กาแฟ เอสเปรสโซ่ช็อตหนึ่งช็อต เม็ดเจียหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่ะ ตวงกันไป แล้วก็กลิ่นวานิลา เพิ่มความหอมเข้าไปตะมุตะมิ <laughs> โอเค ใครไม่ชอบ ใครไม่มีไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ขอใส่น้ำผึ้งไปนิดนึง เดี๋ยวกาแฟขม นิดนึง นิดนึงจริงๆเนี่ย นิดนึง อืม นิดมากๆเลย ชีฟ ไป เดี๋ยวเราไป ทำให้ข้าวโอ๊ตสุกกันนะคะทุกคน เราจะไปคนคนคนให้ข้าวโอ๊ตสุกกันไป เราต้องรีบคนนะคะทุกคนเดี๋ยวมันไหม้ ลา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  นี่ก็เป็นข้าวโอ๊ตที่เรา ต้มจนสุกแล้วนะคะทุกคน อื้อหือกลิ่นหอมมาก กลิ่นกลิ่นเหมือนอะไรอะ เหมือนอะไรนะ เออ Tiramisu ถามว่าเคยได้กินไหมเออไม่ไม่ไม่เคยเหมือนกัน <laughs> เรามามุกนี้อีกแล้วอะ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นตัวนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ หลังจากที่เราพักจนเย็นแล้ว เราก็จะมา ตกแต่งกัน นี่ จริงๆมันต้องใช้แรปด้วยนะคะทุกคน เราต้องเตรียมแรปด้วยนะคะไปเริ่มเลย ย่อ เลโก้ ย่อย่ออ่าฮะ ยา ย่อ <laughs> อย่างอะป่ะ เราเข้าสาระกันเลยมา เขินอะ ไม่มีแรปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหวังว่า มันจะออกมาสวยละกัน นะคะทุกคนเราจะ เก็บไว้ล้อมรอบนี้ ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนเรา มีปริมาณเยอะ อุ๊ยหอมมากเลยอยากกินแล้ว จริงเราจริงๆเขาไม่ใช้กล้วยหอมกันนะคะทุกคนแต่เราอยากใช้กล้วยหอมเพราะว่า เราอยากกินกล้วยหอม <laughs> ก็งงเฮ้ยสรุปมันเป็น Tiramisu หรือบานอฟฟี่นะ อืมเราอยากกินกล้วยหอมอะกล้วยหอมมันมันมีประโยชน์อะเออใส่กล้วยหอมเข้าไป สูตรอะไรไม่รู้ ตามใจฉันน่ะ เออใจฉันน่ะอืม เก็บไว้ล้อมรอบอีก ใครทำไม่รู้ ไม่เคยเห็นคนอื่นเขาใส่กันนะหรือเปล่า ดิฉันก็ หั่นกล้วยสนาเชียว ความแบบ ชอบกินกล้วยหอมอะ มันอร่อยเด้อเวลาทำขนมเราใช้กล้วยหอมอะทุกคน เมื่อก่อนเป็นคนไม่ชอบกินกล้วยหอมเลยแต่พอรู้สึกเราเริ่มออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็การกินก็เปลี่ยนไป ทำให้เราแบบ ชอบกินกล้วยมากขึ้นเมื่อก่อนอะแม่ ให้กล้วยเราไปกินตอนไปเรียนตอนเช้าอะทุกคน แล้วเรา กล้วยมันยาวมากแล้วเรากินไม่หมดทุกคนเราแอบแม่ทิ้งอะเราห่อใส่กระดาษอะ แม่แม่เห็นแม่ต้องเศร้าแน่เลยอะถ้าแม่รู้ โบะเข้าไปนะคะทุกคน เย้ ดึงดึงดึง เราเอาโยเกิร์ตแทนพวกแบบวิปครีมอะทุกคน ขอเนี่ยเห็นไหมแม่บ้านประยุกต์จากนั้นก็เราก็ใส่ ไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้นี่ อีกรอบหนึ่งทับอีกรอบหนึ่ง หมาเห่าไม่หยุดเลยอะแปลว่าเราสวยไม่ไหว ขอบคุณค่ะ เพื่อนงง อุ้ยหอมมากหอมเฟอร์ หอมขนาดนี้ไม่ไหวละ ค่ะทุกคนหลังจากที่เรา เก็บไว้ค้างคืนนะคะเราก็จะมาตกแต่งหน้า เราก็ต้องทาโยเกิร์ตเหมือนเดิม แล้วเราก็จะค่อย โรยด้วยผงโกโก้นะคะ เละ ชอบกินมากก็ใส่เยอะนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบกิน ก็โบะน้อยๆ แล้วแต่ความชอบเลย อ่า ผงโกโก้นะคะ จงลงมา ลงมาสิ ทำไมไม่ลงมา เศร้าอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเทเลยแล้วกัน ค่ะเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่เราได้ไปตกแต่ง Tiramisu ของเราเราก็ได้ Tiramisu เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงคะเพื่อนๆน่ากินไหม เราโรยผงโกโก้เข้าไปแล้วก็ตามด้วยกราโนล่าที่เราทำเองนะคะทุกคน เพื่อนๆต้องลองไปทำตามกันนะดูกันดูนะ ก็สุดท้ายนี้ใครชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างกันได้เลยนะทุกคน แล้วต่อไปอาทิตย์หน้าจะเป็นเมนูอะไรอย่าลืมกดติดติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ